สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวตุ้ยไป มอบ พวงมาลัยเซอร์ไพรส์ ห้าหมื่นบาทให้กับน้องส้มป๊อกพี่น้อง ลูกสาว ดีใจนะเพิ่นอยู่ เดี๋ยว สิพาเพิ่นไปไหว้บอสไหว้หยังนะพี่น้องเนาะทุกอย่างต้อง เขาทำทุกอย่างเขาต้องขอบคุณบอสเพราะว่า เขาได้รับ ความเมตตาและความ ยังจาก บอสนะครับที่ให้โอกาสน้องส้มป๊อก นี่ครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้องเด้อเสื้อไผ่เพิ่น โดยให้น้องแก้มไม่ไหนเนาะ นางเอกแก้มไม่ไหนลูกสาวเนาะ นี่ครับพี่น้อง เอ๊ะสวัสดีไอ ครับมาดักล่อน้องส้มป๊อก อุ้ย เจ้ ฮัลโหลฮัลโหลเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นอีกสักหน่อย นี่ครับโอ้ยเป็นไง โอ้ นี่ครับพี่น้อง เออเดี๋ยวไม่ได้เสริมเดี๋ยวจะเสริมใส่ใหม่เนาะ เออเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ให้ ไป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 เอาโทรศัพท์มา ครึ่งแสน ห้าหมื่นห้าหมื่น เอาโทรศัพท์มาก่อน อู้
มาเนาะสมปอง
คิดดีทำดีไง
มันห้าหมื่นบ่ได้พ้องเนี่ย
ห้าหมื่น ฮะ ห้าหมื่น เดี๋ยวมาเอาโทรศัพท์มา เดี๋ยวต้องมาขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เขา เอาโทรศัพท์มา เอาไปเอาโทรศัพท์มาก่อนลูก
ผู้ใดเย็บเพี้ยนกามแท้ได้แอมได้แก้ม เอาตุ้ยฮักฮักไปจังเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ไม่เอาสักบาท ไม่สักบาท สั่นทำไม
หนาว
เซอร์ไพรส์ไง ไปเอาไปเอาไปเอาโทรศัพท์ นี่ครับพี่น้อง เออ อ้าวอ้าวอ้าว อืม จะเอาถ่ายคลิปหรืออะไร เอาคลิปเหรอ
คลิปให้พ่อลงช่องเดียวก็พอค่ะถ่ายถ่ายรูปก็ได้
ฮะ หนูถ่ายรูปส่งงานไปไป เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
อู้
ว่าเป็นพวงใหญ่
ใหญ่นะเนี่ย
เขาเรียกว่าพวงที่สองใช่ไหมคะพวงใหญ่พวงที่สองที่
ใช่
ที่ได้นะคะ ขนาดนี้นะคะ
ไป <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ เราต้องไปหาบอสนะเพราะว่าโหมันไม่น้อยนะปะเราต้องไปขอบคุณบอสขอบคุณคุณย่า ที่ท่านให้ความเมตตาเรา โอ้เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆเลย
นี่ครับพี่น้อง งานเรามาธรรมดาละ เราต้องมาขอพรขออะไรนะ อ่าเราต้องมาแบบขอบคุณเขาเราไม่ลืมเขาไง นี่ครับพี่น้อง
อ่าพูดเลยว่า
ต้องมาขอบคุณต้องมาขอบคุณผู้ให้โอกาสเรา บอสคือ
สุดยอดลูกสุดยอดสุดยอดดีใจด้วยดีใจด้วย ปังปังลูกปังปัง
ไม่ใส่ใช่ไหม
ขยับไปอีกขยับไปอีก
เป็นพวงที่สองนะที่ใหญ่ที่สุด
คนที่สองแล้วบ่ลูก
ใช่ค่ะ
ครึ่งแสน ขอพรขออะไรเนี่ยเออ
เอ็ปังปังลูก ไป เอกมาแล้ว อ๋อนี่แก้วมัน แก้วแก้วมาจากบ้าน มาไล่ไหม แบบ
ขออนุญาตพ่อพ่อโจถ่ายรูปด้วยนิดนึงเลยอ่าขอขอขอ
พอแล้วพอแล้ว
เออ อ่าอ่าอ่า อ่า จับตัวนี้นิดนึงจับตัวนี้นิดนึงอ่ะ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง อันหนึ่งสอง เออคิดที่ทำดีอย่างที่บอสว่าเนี่ยพ่อโจว่าเนี่ย สิ่งดีๆทำมาเอา
นะไม่ขวางหน่อย
โอเคไหม มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ต้องขอบคุณคนนี้ด้วย คนชื่นชมขนาดนี้เนี่ยต้องขอบคุณแม่มีเสียนนท์หน่อยอ่ะขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยถ่ายรูปด้วยมาถ่ายรูปด้วยหน่อย เออมา
อ่า
เสียนนท์เขาชมเราตลอดนะ
ภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆครับผม
เอาจริงๆนะ ห้า เอาถ่ายรูปเสียเสียเขาชื่นชมเรานะจริงเอาเสียมามามาขยับมานี่มา ถ่ายรูปหน่อยเออ มาตรงนี้มายืนตรงนี้นี่ เสียนนท์เขาชื่นชมเราตลอดนะเราคิดดีทำดีเสียงนี่
ขอให้ส้มป๊อก เฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไป เอฟ ซี ฮัก เอฟ ซี เอ็นดู
ขอบคุณครับ
แอบชื่นชมในการแสดงเราไปแอบดูหน้าเวทีประจำ
นานจริงๆนาน แมน
ส้มป๊อกยอด
เออมา ไปหาคุณย่า อันนี้ก็ลิขสิทธิ์ <laughs> สุดๆเลยลิขสิทธิ์เลย นี่ครับพี่น้อง มาไหว้ย่าสุภาพเรียบร้อย
พ่อใครกดบันทึกหรือเปล่าเดี๋ยวหนูขึ้นไปร้องโฆษณาก่อน
แล้วเสียนนท์ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวดูก่อนค่ะ
เออไป ปีนขึ้นไป เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสรุปกับเสียนนท์ได้ไหม เออเดี๋ยวรอไปถ่ายหนูร้องเสร็จ อ่ะถือไว้แม่มีเซอร์ไพรส์ใครอีก
ฮะ
มีเซอร์ไพรส์ใครอีกไหม
มี
ใครบอกหน่อยดิ
ของออนธิดา
เอ้าน้องออนเราเหรอ
ออนธิดามี
หลักไหน ห้าหลักเหรอ
ฮะ
หลักไหน
ก็
นับนิ้ว จริงเหรอ เอาดีใจกับนางเลยนะน่ะ
มี
ปาด
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ทั้งคู่
นางบอกอุ้ยดีใจมากเลย นี่ครับพี่น้องเอา เดี๋ยวจะได้คิดดีทำดีพี่น้อง เนาะเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่รักองค์กรรักผู้ใหญ่รักผู้บริหาร เดี๋ยวสิ่งดีๆก็ตามมานี่ครับพี่น้องเอา นี่ครับโพดโพดนะพี่น้องเอา นี่ครับพี่น้อง แต่แต่อาจจะลืมให้กำลังใจกันนะครับเนาะ สุดยอดครับพี่น้องให้กำลังใจทุกคนในวง ให้กำลังใจทุกคนในวง เนาะผู้ใดคิดดีทำดีกะ ผู้ใดก็สิได้ สิ่งดีๆก็สิตามมาพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจทุกคนแหละครับ นี่ครับ มาอยู่สาวน้อยครับ อย่างที่บอสว่านะครับผมสิย้ำตลอดว่าคิดดีทำดี เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ทางองค์กรเนี่ยสิ่งดีตามมาแน่นอนพี่น้อง เอานี่ครับพี่น้อง ผมสิบอกทุกครั้งว่าถ้าได้มาเขาต้องมาขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ สุขุทุกคน นี่ครับพี่น้องเอา ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ